วันนี้ PropertyScout อยู่กันที่ Aequa สุขุมวิท สี่สิบเก้า โครงการหรูไลฟ์สไตล์ทองหล่อ ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โครงการ Aequa Residence นะคะ เป็นโครงการที่นอกจากจะเดินทางสะดวกแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกก็ยังเยอะเช่นกันค่ะ เพราะโครงการนี้ตั้งอยู่ห่างจาก บี ที เอส ทองหล่อเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น โครงการนี้เป็นโครงการ High Rise สูง ยี่สิบแปด ชั้นนะคะ ภายในมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ยูนิตค่ะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นก็เรียกได้ว่ามีเยอะมากๆค่ะ แถมในแต่ละจุดยังถูกดีไซน์ออกมาให้มีความหรูหรา แล้วก็ใช้งานได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น แปด นะคะ คุณจะเจอกับ Social Corner ที่ทำให้คุณเห็นวิวเมืองได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ยังมีห้องทำงาน มีจิม แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับท่านใดที่มีบุตรหลานนะคะ ที่นี่ยังมีห้องเด็กเล่นให้ลูกๆของคุณได้มานั่งเล่นกันด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณอยากสัมผัสความผ่อนคลายอย่างเต็มที่ แค่ขึ้นไปที่ rooftop คุณก็จะเจอกับออนเซ็นแล้วค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องนะคะ ห้องที่นี่จะเป็นห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำขนาดห้องนี้พูดได้ว่าไม่ได้เล็กค่ะ เพราะว่าขนาดกว้างถึง ห้าสิบห้าจุดห้าหก ตารางเมตร เราจะมาดูกันบริเวณแรกคือ pantry area เมื่อเข้ามาถึงประตูปุ๊บส่วนแรกที่เราจะเจอ ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของเนาะ ส่วนในห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ มีตู้เย็น มีตู้เก็บของ แล้วก็เนี่ย แล้วก็ไม่เพียงเท่านี้นะ นอกจากว่าจะมีเตาแก๊สแล้วเตาอบกับไมโครเวฟของแบรนด์ซีเมนส์อ่ะ แล้วก็ก่อนจะไปตรง living area ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ kitchen island คุณภาพก็แข็งแรงมากๆเลยอะแล้วก็ตัวซิงค์อะเขามีมาให้สองฝั่งด้วยนะ แบบเหมาะมากๆแบบฝั่งนึงไว้ล้างจานหรือฝั่งนึงแบบล้างผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้านล่างเขายังมีตู้เก็บของให้ด้วยนะ นี่เห็นป่ะว่าของข้างในคือแบบ จัดสรรมาได้ดีมากๆเลยอะตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวสองที่นั่ง คือห้องเนี้ยด้วยความที่มันกว้างมากๆ จะอยู่คนเดียวก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาไปนิดนึงก็ชวนเพื่อนหรือว่าชวนคนรู้ใจมาอยู่ด้วยก็ได้เช่นกัน ข้างๆกันเลยห้องรับแขก ตรงนี้อย่างที่เราได้บอกค่ะว่าห้องเนี้ยเราย้ำหลายรอบมากๆนะว่าห้องเนี้ยมีขนาดที่กว้างมากๆ จะเห็นได้เลยค่ะว่าทุกสัดส่วนอ่ะมันถูกจัดได้กว้างมากๆอย่างเนี้ยนี่โซฟานั่งเสร็จอ่ามีโต๊ะ มีโต๊ะเสร็จไม่ไกลไม่ไกลทีวีค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตู้เก็บของเช่นกันเนาะ เนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยนอกจากจะมีที่วางทีวีแล้วอะยังมีที่วางของใครก็ตามที่เป็นสายสะสมของตรงเนี้ยวางได้สบายเลยระเบียงตรงเนี้ยมีความกว้างและใช้สอยได้เต็มที่มากๆ ตรงเนี้ยเราอยู่บริเวณซอย สี่สิบเก้า เนาะซึ่งมันจะเป็นซอยที่ตั้งอยู่ระหว่างบริเวณพร้อมพงษ์ตรงนู้นแล้วก็ทองหล่อทางนี้ ตื่นเช้าๆมาแดดแจ่มๆใสๆเวลาสักเก้าโมงตื่นมาดูวิวโอ้โหที่สุดของชีวิตแล้วค่ะสำหรับงานนี้และตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องนอนนะเนี่ยก้าวเข้ามาจะเห็นได้เลยว่าห้องนี้มีความกว้างมากๆหน้าต่างห้องนี้ก็เรียกได้ว่ากว้างมากๆ เพราะว่าเป็นห้องแบบ floor to ceiling เลยอ่ะ มันทำให้ห้องนี้ได้รับแสงอย่างเต็มที่ ซึ่งข้อดีของการได้รับแสงคือหนึ่งห้องไม่อับ สอง ห้องสว่างตลอดเวลา เตียงตรงนี้จะเป็นเตียงขนาด king size เนาะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้สามารถทำพื้นที่เป็นพื้นที่ทำงาน แล้วก็เป็นพื้นที่ดูทีวีได้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Sexy Bar เนาะอาบน้ำเพลินๆดูวิวข้างนอกสวยๆ ห้องนี้เรียกได้ว่าแบบเป็นสุนทรียภาพของการอยู่อาศัยที่แท้จริง และก็ตรงนี้ข้างในตามมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัว เมื่อเข้ามาเราจะเจอกับส่วนของ walk-in closet ก่อนเลย แล้วก็ตรงนี้โซนถูกใจคุณผู้หญิงแน่นอน โซนโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้จะเรียกได้ว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะมีประตูบานหนึ่งกั้นให้อยู่แล้วนั่นเอง ด้วยความที่ว่าห้องน้ำตรงนี้มันเป็นกระจกทำให้ข้างในอ่ะมันกว้าง มันรู้สึกกว้างเลยอ่ะ และในตรงข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างมือพร้อมกับกระจกแบบเต็มบาน สไตล์ญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลย auto flush ที่อาบน้ำแบบญี่ปุ่นค่ะ เหมือนคุณอยู่ในโรงอาบน้ำหรืออยู่ในออนเซ็นญี่ปุ่นเลย อาบน้ำเสร็จปุ๊บลงอ่างดูวิว perfect สำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ ราคาเช่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน และราคาขายอยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครก็ตามที่ชอบห้องสไตล์ญี่ปุ่น ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องที่ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อ Property Scout นะคะ เรามีทีมงานที่จะช่วยคุณให้หาห้องในฝันได้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่ไหน หรืออยากให้เรารีวิวที่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ